ประสิทธิภาพนอกนั้นจะมีประโยชน์ด้วยสำหรับบุคลากร ที่ทำงานนะคะ เราจะจะพบเลยค่ะว่าถ้าเปรียบเทียบการป้องกันโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดในผู้ใหญ่ ปัจจุบันเรามี เอ็น ซี ดี เยอะมากใช่ไหมคะ จะเห็นว่าถ้ากินยาลดไขมันต่อเนื่องเนี่ยจะลดได้โอกาสเสี่ยงเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่าถ้าเทียบกับมาตรการอื่นๆเนี่ยจะเห็นว่าการป้องกันไข้หวัดใหญ่ได้ประโยชน์มากกว่าการกินรับประทานยาลดความดันเทียบกันแล้วนะคะ เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บุหรี่เองยังสามารถได้ผลใกล้เคียงกับการเลิกบุหรี่ด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้เชียร์มากว่าควรจะได้รับวัคซีนนะคะ ใน ในผู้ ผู้ที่ดูแลแล้วก็อาจจะเป็นรวมทั้งนอกจากตัวเด็กที่มารับบริการเอง เรามีความรู้แบบนี้เราสามารถแนะนำให้ผู้ปกครองที่เลี้ยงดูเด็กได้ประโยชน์จากนี้ได้ด้วยค่ะ ประโยชน์ที่ได้จากการให้วัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะคะ จะเห็นว่าอ๋อมันเราจะเห็นว่าเอ๊ะเราจะให้วัคซีนเรามี มีข้อแนะนำมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างก็เพราะความเสี่ยงนะคะเมื่อไหร่ก็ตามมีความเสี่ยงของการเกิด pandemic ครั้งใหม่เนี่ยโอ้ยาอาจจะไม่ถึงประเทศไทยก็ได้เรามีปัญหาเรื่องของวัคซีนใช่ไหมคะผลิตวัคซีนต้องมาจากไข่ถ้าเกิดมี bird flu มีไข้หวัดนกเนี่ยไก่อาจจะตายหมดแล้วก็อาจจะหาไข่มาทำวัคซีนไม่ได้เพราะว่าโรคร้อนก็ทำให้มีการระบาดวิทยาเปลี่ยนแปลงไปมากๆเลยมีการแพร่กระจายของเชื้อได้ง่ายขึ้นในหลายๆโรคนะคะมีการเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนรุนแรงที่โชว์ไปแล้วมีปัญหาเชื้อดื้อยาจากการที่ใช้ยากันมากปัจจุบันแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนทางสมองด้วยนี่คือความเสี่ยงทั้งสิ้นและผลกระทบที่ตามมามันมากมายมหาศาลเราได้บทเรียนจากโควิดแล้วว่ามันไม่ใช่แค่สุขภาพแต่มันมีประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจอายุขัยที่สั้นลงความเหลื่อมล้ำมากๆเลยใช่ไหมคะคนจนก็ยิ่งจนหนักเพราะไม่เข้าถึงการรักษาแล้วก็เศรษฐกิจก็ถดถอยลงและประโยชน์ที่ได้จากการให้วัคซีนก็คือนอกจากป้องกันโรค ไข้หวัดใหญ่แล้วยังช่วยป้องกันกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดโรคอื่นๆที่ list มาทั้งหมดเลยนะคะร่างกายเสื่อมถอยหรือหญิงตั้งครรภ์ก็ช่วยลดการคลอดก่อนกำหนดได้และยังช่วยป้องกันความรุนแรงของโรคติดเชื้ออื่นจนต้องมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเพราะบางทีมันเจอร่วมกันได้นะคะกลายเป็นว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเอ้ากับกลายเป็นโควิดที่ต้องมาโรงพยาบาลน้อยลงหรือแม้แต่เชื้อนิวโมคอคคัสซึ่งเป็นสาเหตุหลักของปอดบวมที่รุนแรงก็ลดลงไปด้วยค่ะเพราะมันไม่มีจุดเริ่มต้นนะคะมันก็เลยไม่ตามผลไม่มีผลตามมาแล้วก็ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นก็เชียร์กันให้ไปนะคะ ส่วนเรื่องของการทำอย่างไรให้คนสนใจรับวัคซีนในฐานะที่เราเป็นบุคลากรที่ดูแลเด็กใช่ไหมคะเราก็ต้องเท่าทันหลุมพรางของความคิดว่าบางคนบอกโอ๊ยฉีดทำไมฉีดแล้วก็ยังติดเชื้อได้ต้องบอกเหมือนกันนะคะว่าวัคซีนไม่ได้ป้องกันการเกิดโรคเพราะยังติดเชื้อได้แต่ป้องกันความรุนแรงของโรคแล้วบางครั้งเนี่ยเราก็จะแบบเวลาที่มีอาการข้างเคียงอย่างโควิดเนี่ยเราเราเรียนรู้เลยว่าฉีดวัคซีนเป็นล้านคนมีเกิดอาการข้างเคียงหนึ่งคนหรือมีหนึ่งคนที่อาจจะเสียชีวิตจากสาเหตุอื่นมันจะเป็นข่าวดังมากในขณะที่คนที่ปลอดภัยไม่ได้เป็นโรคจากวัคซีนเนี่ยเราไม่ได้มีการ รายงานเลย เราไม่ได้สนใจเลย เขาเรียกว่าความละเลยในอัตราพื้นฐาน อันนี้เขาเรียกว่าเป็นหลุมพรางกับดักความคิดของคนเรานะคะ เรามักจะจำข่าวที่มันดังๆได้ แต่ว่าจริงๆแล้วอะไรที่มันเงียบๆไว้แต่มันเยอะกว่าเราก็จะไม่ค่อยนึกถึง แล้วก็เราจะบอกว่า เอ๊ะ มันวัคซีนเนี่ยมันไม่ปลอดภัยนะ มันมีอาการข้างเคียง ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เลยทำให้เราเราเชื่อว่ามันไม่ดีจริง อันนี้เป็นเพราะว่าเราไม่เคยรู้เท่าทันความคิดของตัวเราเองว่าบางทีอย่างสมมติว่าถ้าเราพบว่าคนที่เป็นมะเร็งปอดส่วนใหญ่จะมีไฟแช็กอยู่ในกระเป๋าเสื้ออย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยไปสรุปว่าอ๋อไฟแช็กทำให้เกิดมะเร็งปอด โดยที่มันไม่เกี่ยวข้องกันเลย ถ้ามีไฟแช็กแต่ไม่สูบบุหรี่เลย อย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้เป็นสาเหตุก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องมองให้ลึกกว่าสิ่งที่เห็นภายนอกนะคะ ซึ่งเราไม่ถูกฝึกให้คิดแบบนั้น แล้วก็จะมองว่าเอ้ยมันไม่มีประโยชน์หรอกเพราะความเสี่ยงมันต่ำ แต่ว่าเรา เรามองในมุมของเรา เพราะว่าเราไม่ได้เป็นหมอเป็นพยาบาล เราก็จะเห็นว่าอ๋อไม่ค่อยเห็นเยอะแต่หมอกับพยาบาลเนี่ยเจอเจอทุกวันนะคะ เจอตลอดยิ่งเด็กที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจโรคคลอดก่อนกำหนดเนี่ยเวลาที่หน้าฤดูกาลของไข้หวัดใหญ่จะมากองกันที่โรงพยาบาลค่ะ แล้วก็เรื่องของถ้าเกิดเราเข้าใจพฤติกรรมศาสตร์และธรรมชาติมนุษย์จะทำยังไงให้เขาเนี่ยอยากมารับวัคซีนก็ต้องเห็นชัดๆมีแบบเห็นชัดเลยเช่น สมมติว่าถึงกำหนดแล้วนะจะต้องมีการไปรับวัคซีนนะคะ อยากอยากได้ก็คือทำให้รู้สึกว่าเออวัคซีนเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มารับเนี่ยเดี๋ยวมันจะหมดโปรโมชั่นแล้วนะเดี๋ยวมันก็จะ อย่างเช่นไข้หวัดใหญ่วัคซีนฟรีเนี่ยต้องช่วยกันว่าเออถ้าเกิดไปซื้อเองมันต้องมูลค่าสูงทีเดียวถ้าเกิดว่าเรามาฉีดฟรีเนี่ยยังฟรีอยู่นะคะแล้วก็ถ้าไม่ฉีดในเวลานี้ก็จะหมดไปนะแล้วก็ไม่ยากนะคะถ้าเกิดว่ามีบริการในโรงเรียนไปฉีดให้ในโรงเรียนหรือในสถานบริการเหมือนต่างประเทศที่เขาฉีดได้ในร้านขายยาเลยนะคะแล้วก็ฉีดแล้วก็อาจจะมีการแบบโพสต์ลงเซลฟี่หรือต่างๆให้เรารู้ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งไม่ใช่ผู้รอคอยความช่วยเหลือเวลาป่วยแต่เป็นผู้ร่วมกอบกู้สถานการณ์ลดลดการส่งต่อและแพร่กระจายเชื้อยังไงก็ถ้าอยากให้มีการเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรเราจะต้องสร้างสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นนะคะเห็นชัด อยากได้ทำง่ายทำแล้วรู้สึกดีให้คนได้รับวัคซีนทุกๆตัวเลยเนี่ยนะคะอันนี้พูดรวมๆเอาละทีนี้เวลาที่เหลือไม่เยอะเนี่ยเราก็จะรู้จักลักษณะเด่นของแต่ละโรคถ้าดูรูปนี้นึกถึงอะไรนะคะอันนี้ก็จะเป็นโรคที่เด่นก็คือเราเจอโชคดีที่เราเจอน้อยมากก็คือโรคหัดหรือมีเซลพวกนี้จะมีลักษณะเด่นคือมีผื่นทั่วตัวและจะมีอาการตาแดงนะคะมีตาแดงมีอาการเหมือนหวัดแล้วก็มีการไอค่อนข้างเด่นแล้วก็ในปากจะมีจุดสีขาวๆตรงนี้นะคะเราจะเจ็บมากถ้าเป็นในเด็กโตผู้ใหญ่จะพอบอกได้เอาใหม่นะคะมีผื่นแดงทั้งตัวมีมีไข้มีผื่นแดงทั้งตัวแล้วก็จะมีตาแดงมีหวัดแล้วก็มีน้ำ มีลักษณะของจุดในปากด้วยนะคะ ไอมากไอเด่นแล้วก็เป็นโรคที่ค่อนข้างรุนแรงในบรรดาไข้ออกผื่นเช่นเดียวกันอันนั้นเป็นสาเหตุที่ว่าต้องเน้นย้ำว่าควรจะได้วัคซีนอย่างน้อยสองเข็มตามที่ระบุไว้ในสมุดวัคซีนค่ะ อ่าอันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะมีรายละเอียดตามนี้ถ้าหากฟังไม่ทันก็สามารถอ่านดูทบทวนได้นะคะอาจจะมีภาษาทางการแพทย์บ้างค่ะ อ่าทีนี้ไข้ออกผื่นและผื่นในปากทั้งหลายอาจจะเห็นนะคะว่า บางโรคก็ต้องกดคอดูเพราะว่าอยู่ด้านลึกอันนี้ก็จะเป็น herpangina จะอยู่บริเวณด้านในก็คือคอหอยนะคะเป็นแผลตื้นๆแบบนี้อ่า ที่เพดานปากแล้วก็ อ่าบริเวณอาจจะใกล้ๆทอนซิลส่วนอันนี้จะเป็น herpes simplex เป็นเชื้อไวรัสเหมือนกันแต่มันชอบบริเวณเหงือกจะเห็นว่าเหงือกดูบวมเห็นไหมคะแล้วก็จะเป็นออกมาด้านนอกนอกหน่อยนะอ่าอันนี้บางคนก็จะมีลามออกมาด้านนอกด้วยซ้ำอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ herpes simplex ซึ่งส่วนใหญ่ก็รักษาประคับประคองโรคโรคแรกแผลในปากไม่มียารักษาโดยเฉพาะแต่สามารถใช้บรรเทาอาการก็คือที่แนะนำก็คือกลีเซอรินพยายอนะคะของอภัยภูเบศรอันนี้ก็รสชาติดีดีกว่าใช้ยาชาหยอดคอเพราะว่าอันนั้นจะรสชาติเด็กรับไม่ค่อยได้แล้วก็ทานแล้วก็ไม่ค่อยเพิ่ม การรับประทานอาหารให้มากขึ้นแต่ว่ากลีเซอรินพยายอจะรสชาติดีกว่ายอมรับได้ง่ายกว่าแล้วก็บรรเทาอาการได้ดีกว่า แต่ถ้าหากว่าไม่มี ก็สามารถรับประทานอะไรเย็นๆนะคะเพื่อจะลดอาการเจ็บปวดไม่ให้เด็กขาดอาหารแล้วหลังจากนั้นก็ประคับประคองให้ผ่านช่วงที่ทานได้น้อย ทานยาลดไข้ได้แล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นภายในเจ็ดวันนะคะอาจจะ สามถึงเจ็ด วันอย่าให้ขาดน้ำพอนะคะส่วนนี้ภาพอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดจะเห็นมือเท้าใช่ไหมคะแล้วในช่องปากก็อาจจะคล้ายๆกับภาพแรกก็คือ herpangina มีมีผื่นในปากแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านข้างด้านหลังแต่ไม่ได้อยู่ด้านหน้าอันนี้ก็รักษาประคับประคองเช่นเดียวกันค่ะ ระมัดระวังเรื่องของการแพร่กระจายส่วนสุกใสชื่อมันก็บอกอีสุกอีใสก็คือมีหลายระยะนะคะสุกก็คือแบบอาจจะมีหนองคล้ายๆลักษณะสีขาวเหมือนเป็นหัวหนองร่วมกับตุ่มที่เป็นน้ำใสก็จะเป็นระยะแบบนี้คือมีไข้นำมาก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีตุ่มขึ้นตามตัวส่วนใหญ่จะเป็นส่วนกลางลำตัวมากกว่าที่จะเป็นมือเท้านะคะหลายครั้งอาจจะดูยากนิดนึงถ้าเกิดมือเท้าปากนั้นลามเยอะๆเป็นบริเวณก้นหรือว่าบริเวณเข่าก็จะคล้ายกับสุกใสได้ค่ะแต่ก็สุกใสเนี่ยถ้าเป็นรุนแรงก็สามารถใช้ยาต้านไวรัสได้นะคะแต่ว่ามือเท้าปากเนี่ย ยังไม่มียาต้านไวรัสโดยตรงรักษาประคับประคองได้ค่ะ การดูแลเบื้องต้นอย่างที่บอกนะคะโรคทั้งหมดนะ ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่มียาต้านไวรัสแต่ต้องไปพบแพทย์ส่วนหัดเนี่ยไม่มียาโดยตรงแต่อาจจะมีเสริมเช่นวิตามิน เอ ให้ในกรณีที่เด็ก มีภาวะขาดสารอาหารโปลิโอเนี่ยเป็นโรคที่พบน้อยมากๆแล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันยังไม่หมดไปจากโลกใบนี้แต่โรคนี้ส่วนใหญ่จะมาด้วยอาการไข้แล้วก็อ่อนแรงซึ่งถ้าถึงระยะนั้นแล้วมาแล้วเนี่ยก็อาจจะทำอะไรไม่ค่อยได้มากแล้วนะคะต้องประคับประคอง โอกาสฟื้นตัวก็จะน้อย แต่โชคดีที่การฉีดวัคซีนของเราเนี่ยก็ช่วยลดความเสี่ยงลงไปได้เกือบหมดแล้วค่ะ ส่วนอย่างที่บอกไปแล้วค่ะ แผลในปากแผลริมปากประคับประคองทานอาหารเย็นหรือว่าโยเกิร์ตไอศครีมทานน้ำตาทานดื่มน้ำตามนะคะ แล้วก็จะช่วยให้ทุเลาอาการได้สุกใสก็ประคับประคองได้ค่ะ ไม่ต้องใช้เอ่อ ไม่ต้องใช้ยาต้านไวรัสทุกรายนะคะ ยกเว้นอาการรุนแรงก็ไปพบแพทย์ได้ แต่ที่สำคัญคือการแยกไม่ให้แพร่กระจาย มือเท้าปากก็เช่นกันค่ะ รักษาประคับประคองนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราจะสื่อกับเด็กๆได้ว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าใช้ยาปฏิชีวนะ เพราะว่าโรคหนึ่งที่เราไม่ได้แตะในนี้ก็คือการติดเชื้อแบคทีเรียดื้อยาค่ะ ซึ่งถ้าเอะอะรู้สึกว่ามีไข้ขึ้นเราก็ต้องทานยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะ หรือคนที่คนทั่วไปจะใช้คำว่ายาแก้อักเสบตัวนี้ก็จะทำให้มีความเสี่ยง อันนี้ก็จะเป็นหนังสือ นิทานของอาจารย์ตุ๊กปองนะคะ ซึ่งเรียกว่ากุ๊กไก่เป็นหวัดนะคะ ก็จะมีภาษาที่คล้องจองกันดีแล้วเราใช้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอาจารย์ตุ๊กปองมาช่วยทางสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี แล้วก็ทางสสสในการเขียนหนังสือที่สื่อสารเด็กก็เป็นภาษาสนุกสนุกคล้องจองแล้วเด็กก็ได้เรียนรู้ทั้งเรื่องของทางการดูแลสุขภาพ แล้วก็เรื่องของคำพูดภาษาไปด้วยกันนะคะ เป็นตัวอย่างให้ดูเล่นๆสนุกดีนะคะ ก็แนะนำว่าอาจจะลองหามาอ่านกันได้นะคะ หรือขอไปที่สสสได้ค่ะ ก็ภาพสีสันสดใสแล้วก็สอนในภาษาที่เด็กเข้าใจได้นะคะอืม อันนี้ก็แล้วยังมีเรื่องของกระจิบท้องเสียด้วยค่ะ ว่าท้องเสียต้องทำยังไงบ้างทำยังไงเราไม่จำเป็นต้องทานยาหยุดถ่ายนะ เพราะว่าเราจะทำให้ของเสียค้างค้าง แต่ว่าเรารักษาหลักๆ คือการชดเชยด้วยสารน้ำเกลือแร่ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้จุลชีพประจำถิ่นของเราเนี่ยแข็งแรงเขาเรียกว่าดำรงความเป็นระบบนิเวศวิทยาของเชื้อจุลชีพในลำไส้ของเราให้กลับฟื้นคืนสู่ปกติให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้เชื้อโรคภายนอกมาก่อโรคกับเราได้ แล้วเป็นที่โชคดีค่ะที่ประเทศไทยเองก็บรรจุ วัคซีนป้องกันไวรัสโรตาเข้าไปในวัคซีนพื้นฐานแล้วทำให้ลดความเสี่ยงลงไปได้มากเลยนะคะ อันถัดไปก็เป็นลักษณะของการแพร่กระจายว่าเอ๊ะในการบริหารจัดการใน daycare เนี่ยถ้าแพร่กระจายในเชิงอากาศเหมือนกับโรคโควิด สิบเก้า อันนี้ก็หนักหน่อย ต้องใช้ห้องแยกใช่ไหมคะมีระบบดูดอากาศแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบไหนนะคะก็มีการแบ่งแยกง่ายๆเป็นสี่แบบเหล่านี้ค่ะถ้าเป็นทางอากาศหรือ airborne นะคะ ก็จะมีโรคตามนี้เลยนะคะถ้าเมื่อไหร่ หัดนี่ก็หนักอยู่แล้วก็คัดกรองแต่แต่แรกก็ไม่ต้องเข้ามาอันนี้พอคัดกรองได้วัณโรคก็ถึงต้องมีการเช็คอันนี้ส่วนใหญ่จะเน้นผู้ใหญ่เพราะว่าเด็กเนี่ยถ้าเป็นวัณโรคส่วนใหญ่ไม่ค่อยแพร่เชื้อเพราะเด็กไม่ไอแรงพอที่จะทำให้เชื้อแพร่กระจายเป็นละอองฝอยเล็กๆขนาดห้าไมครอนลอยในอากาศเด็กไม่ไอรุนแรงขนาดนั้นเด็กก็จะไอเป็นแบบแปะ อยู่ใกล้ๆบริเวณพื้นที่ของเขานะคะอืมนั้นผู้ใหญ่ถ้าเป็นวัณโรคเนี่ยจะน่ากลัวมากกว่าแล้วก็โควิดเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็พยายามรีบ คัดกรองแล้วก็พยายามแยกไว้นะคะถ้าเป็นละอองฝอยที่มันเป็น ที่มันตกอยู่ใกล้ๆเวลาไอจามพวกนี้ก็จะหลักๆก็จะเป็นกลุ่มไข้หวัดใหญ่แล้วก็เชื้อ อาร์ เอส วี ที่เป็นทางเดินหายใจส่วนล่างที่ทำให้เกิดปอดอักเสบได้ง่ายสัมผัสก็จะเป็นเรื่องของโรคตาแดงนะคะแผลในปากจากแผลริมปากหรือว่าแผลในปากทั้งหลายค่ะส่วนการปนเปื้อนในอาหารพวกนี้ก็จะเจอในโรคมือเท้าปากตับอักเสบ เอ นะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็มีวัคซีนป้องกันเกือบทั้งหมดเลยนะคะตอนนี้ยกเว้น อาร์ เอส วี แล้วก็ Herpes simplex ซึ่งทำให้เกิดแผลในปากเพราะนั้นสิ่งสำคัญคือป้องกันไว้จะปลอดภัยที่สุดค่ะ การหยุดเรียนถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะก็แนะนำว่าอย่างน้อยควรจะไข้ลง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนจึงกลับเข้าโรงเรียนนะคะไม่ว่าเด็กจะได้ยาต้านไวรัสหรือไม่แต่ถ้าเป็นกลุ่มแผลริมปากแผลในปากหรือ hand foot mouth มือเท้าปากเนี่ยก็แนะนำว่าถ้ามากกว่าสองคนขึ้นไปในช่วงหนึ่งสัปดาห์ติดๆกันเนี่ย หรือพบผู้ป่วยมากกว่าห้ารายเนี่ย ก็พิจารณาปิดโรงเรียนนะคะ ขออภัย อันนี้ก็จะเป็น แหล่งข้อมูลที่ตัวเองคิดว่ามีประโยชน์และยังทันสมัยอยู่นะคะสามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บลิงก์อันนี้เพราะว่าถ้าหากวันนี้ฟังไปจำไม่ได้แต่เราก็มีที่พึ่งอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการไอจามที่จะสอนเด็กๆไว้ว่าไอแบบไหนที่จะไม่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ โดยสรุปนะคะ <coughs> วันนี้เราก็มาทวนกันว่า เริ่มต้นว่าเอ๊ะทำไมเราต้องเรียนรู้เรื่องนี้ใช่ไหมคะโรคนี้มันมีความสำคัญนะ แล้วก็มีโรคอะไรบ้างและจะดูแลอย่างไรก็เราพูดถึงโรคที่พบบ่อย ไปแล้วนะคะอาการสำคัญที่เจอได้คงจำได้ใช่ไหมคะว่าหวัดใหญ่เป็นยังไงมือเท้าปากหรือว่าสุกใส หรือว่าแผลริมปากเป็นยังไงบ้างเราสามารถคัดกรองได้เบื้องต้น การป้องกันนะคะอย่าลืมคัดกรองวัคซีนทั้งในเด็กและในผู้ใหญ่ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้หาข้อมูลได้ไม่ยากค่ะแล้วก็ควรจะให้ผู้รับบริการและผู้ให้บริการเนี่ยควรจะมีการป้องกันตั้งแต่ต้น แล้วก็รู้แนวทางการคัดกรองอาการป่วย แล้วที่เน้นไข้หวัดใหญ่หน่อยเพราะว่าปีนี้มาแรงแน่นอนนะคะ ที่ต้องระวังเพราะมันเป็นโรคที่สามารถมีภาวะแทรกซ้อนได้ทุกระบบเลยแล้วก็มันจะมีผลประโยชน์ที่มากมายมากกว่าเรื่องของการป้องกันไข้หวัดใหญ่แต่มีผลต่อสุขภาพโดยรวมด้วยค่ะ แล้ววัคซีนก็ราคาไม่แพงหลักร้อยไม่กี่ร้อยนะคะเพราะฉะนั้นคุ้มค่ากว่ากันเยอะ แล้วก็แนวทางการแยกภาวะไข้ออกผื่นโรคผื่นในปากพวกเราคงจำได้ใช่ไหมคะมีด้านในก็จะเป็น herpangina ถ้าบริเวณด้านหน้าเหงือกริมฝีปากแล้วก็บริเวณที่ ผิวหนังด้านนอกเนี่ยใต้ริมฝีปากก็อาจจะเป็นเรื่องของ herpes simplex ค่ะพวกนี้ก็มียารักษาได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วรักษาประคับประคองก็พอจะหายได้นะคะ <coughs> แล้วก็มีสุกใส แล้วก็มือเท้าปากนะคะ ส่วนการบริหารจัดการก็ที่สำคัญเลยแนะนำหลีกเลี่ยงการใช้ยาปฏิชีวนะ เพราะว่าที่พูดมาเป็นเชื้อแบคทีเรียนะคะ ไม่งั้นจะเกิดเชื้อดื้อยามา ก็สามารถใช้หนังสือนิทานช่วยได้ แล้วก็การแยกเด็กระหว่างการเจ็บป่วย ก็ อันนี้ก็แนวทางว่าจะปิดโรงเรียนกี่วันหรือจะเมื่อไหร่จะกลับมาเรียนได้ แล้วก็ ให้รับทราบไปแล้ว แล้วก็สุดท้ายก็คือแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ